วันนี้นะครับเรามีของดีของเด็ดของ rare มาอีกแล้วนะครับแบบนี่นะครับตัวนี้เป็น Road Glide นะครับ Special 2021 โหล้อไขว้ถักหล่อขนาดนี้นะครับผมบอกเลยผมไปลองขี่มาแล้วด้วยว่าขี่ดีมากนะครับได้โช้คไปนี่นะดูนะ โดดคอสะพานไม่รู้สึกถ้าใครอยากจะหล่ออยากจะเท่แบบนี้นะครับถ้าสนใจถ้าชอบรีบเลยนะครับผมว่าไม่นาน Road Glide นี่แป๊บเดียวไป สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับอัตตี้ฟรีแมนนะครับในช่อง CFM สุวรรณนะครับวันนี้นะครับเรามีของดีของเด็ดของ rare มาอีกแล้วนะครับกับนี่นะครับ ตัวนี้เป็น Road Glide นะครับ Special 2021 โหล้อไขว้ถักหล่อขนาดนี้นะครับบอกได้เลยว่าหล่อมากจริงๆแล้วคันนี้พิเศษสุดๆพิเศษยังไงตามมาชมกันครับคันนี้นะครับมีแฮนด์2นิ้วนะครับปลอกแฮนด์ฮาร์เลย์นะครับนี่ของแท้เลยคอท่อพร้อมปลายนะครับเป็น Desert Dual นะครับของคอเนี่ยเป็น Vance & Hines นะครับปลายเป็น Torque 450นะครับของ Vance & Hyde เหมือนกันนะครับแล้วก็มีกันร้อนนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง Milwaukee-Eight นะครับ M8 นะครับ V1 นี่114 cubic นะครับหรือว่า 1,868 ซีซีนั่นเองนะครับ ต่อครับพิเศษจริงคันนี้โอ้โหบอกเลยนี่นะครับมีเล็บหมีนะครับเล็บเสือนี่ ท่านผู้ชมไม่ธรรมดานะครับเล็บเสือท่านผู้ชมจะแบบโอ้ก็มีเล็บเสือก็ทั่วไปอ่ะเหมือนรถทั่วไปนี่ครับ ของฮาร์เลย์แท้นะครับเป็นหมื่นนะครับ เป็นหมื่นนะครับ แหลกหลัง เล็บเสือนี่นะครับแล้วก็มาพร้อมด้วยโช้คหลังนะครับนี่ Öhlins นะครับตัวนี้เป็นตัว Screaming Eagle นะครับÖhlins Screaming Eagle แล้วก็ตัวนี้นะครับมี cam แล้วครับท่านผู้ชมรถคันนี้มี cam แล้วลองฟังเสียงกันดูครับ โคตรลั่นโคตรลั่น โคตรลั่นบอกเลยว่าโคตรลั่นนะครับ ลองฟังเสียงเครื่องเสียงกันดูหน่อยไหมตัวนี้เป็นจอใหม่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นจอใหม่แล้วถ้าอันที่แล้วเนี่ย Street Glide 18ยังจะเป็นจอที่เป็นปุ่มกดด้านข้างนะครับแต่ตัวนี้นะครับนี่เป็น touch screen หมดเลยหน้าจอนะครับถ้าคันที่แล้วนะครับกดดูในลิงก์ตรงนี้มันจะเป็นปุ่มกดนะครับ มีเครื่องเสียงลั่นเลยลั่นเลยโอ้ไม่ฟังนะครับเพลง นี่ครับ เสียงเพราะมากนะครับ สวิตช์นี่เปิดเป็น ACC ประหยัดไฟได้นะครับแล้วก็จะมีเปิดปิดนะครับเหมือนเดิมนะครับ ช่องลม ตัวนี้เป็นสีแดงนะครับ แล้วรถนะครับ wrap ฟิล์มใส่มาแล้วทั้งคันนะครับ รถ wrap ฟิล์มใส่มาแล้วนะครับ ทั้งคัน รับประกันได้ว่าสีเนี่ย สวยแน่นอนเพราะว่ารถ เขา wrap ฟิล์มมาเนี่ยยังไงสีแม่ง สวยแบบออกศูนย์แน่ แล้วรถวิ่งมานะครับ 19,693 กิโลนะครับ สวยมากนะครับคันนี้ ถ้าใครสนใจอยากจะครอบครองนะครับ เจ้า Road Glide คันนี้หล่อๆนะครับ ผมบอกเลยผมไปลองขี่มาแล้วด้วยว่าขี่ดีมากนะครับ ได้โช้คไปนี่นะดูนะ โดดคอสะพานไม่รู้สึกนะครับ ถ้าใครอยากจะหล่ออยากจะเท่แบบนี้นะครับ ติดต่อได้ที่ผมครับอัตตี้ครับ 0875932222 ครับ หรือเจ๊ติ๋มครับ 0841375545 นะครับ แล้วถ้าใครอยากจะจับจองเป็นเจ้าของนะครับ ผมกระซิบเลยนะครับ ราคานี้ไม่แพงรีบเลย อย่าช้านะครับ ผมว่าแป๊บเดียวจัดไปเลยนะครับ 1,329,000 บาท โอ้โหตบมือครับ ราคาดีทุกวันเลย CFM นะครับ 1,329,000 บาท ถ้าสนใจถ้าชอบรีบเลยนะครับ ผมว่าไม่นาน Road Glide นี่แป๊บเดียวไป หรือถ้าอยากจะติดต่อสอบถามรายละเอียดนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์สามารถซื้อเงินสดได้ อยากจะสอบถามรายละเอียดนะครับ ทักไปในแฟนเพจก่อนก็ได้นะครับในช่องทาง Facebook นะครับ CFM Suphanburi เข้าไปคุยกับแอดมินเราได้เลยนะครับ สามารถสอบถามได้ว่าดาวน์เท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่ดอกเบี้ยยังไง ทักมาคุยกับเรานะครับ อยากจะได้ยังไง อยากจะ turn รถ อยากจะอะไร เราสามารถจบให้ได้ทุกกรณีขอแค่ท่านคิดถึงเรานะครับ CFM สุพรรณนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามแฟนเพจไว้ด้วยนะครับ CFM สุพรรณกับ CFM Part and Accessory for Harley Davidson นะครับ ถ้าอยากจะดูรถตัวจริงทุกคันที่สวยๆ ในร้านเนี่ย พิมพ์ Google Map มาเลย CFM Suphanburi นะครับ พามาถึงที่นี่เลย เจอกันได้ทุกวันนะครับ 9 โมงถึง 6 โมงเย็นทุกวันอังคารนะครับ ถึงวันอาทิตย์ ร้านเราหยุดทุกวันจันทร์นะแล้วก็ถ้าอยากจะ มีรถอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ อยากจะเปลี่ยนรถเป็นคันใหม่ หรืออยากจะเปลี่ยนรถเป็นเงิน หรืออยากจะเปลี่ยนเงินเป็นรถ ให้คิดถึงเรา CFM สุพรรณนะครับ เรามีหมด ได้ทุกกรณีนะครับ รับซื้อขายรถบิ๊กไบค์ฮาร์เลย์นะครับ รับปิดไฟแนนซ์รับทุกอย่างรับซื้อแล้วก็มีขายด้วย service พร้อมนะครับ มาตรฐาน by CFM by Arty Performance นะครับ ถ้าชอบถ้าใช่ถูกใจไว้ก่อน ติดตามผมไว้ด้วยนะครับคลิปหน้าจะมีอะไรดีๆนะครับ ถ้านึกถึงฮาร์เลย์ต้องนึกถึงเราเท่านั้น CFM Suphanburi วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ